ข้อที่สิบเจ็ดนะครับจากรูปในการ กำหนดให้วงล้อสองรูปมีรูปสองวงมีรูปหนึ่งถึงแปด จากรูปหมุนสองรูปพร้อมๆกันจะทำให้มีกี่วิธีทำให้เป็นจำนวนคู่วิธีการทำนะลูกเราต้องมาตั้งดูก่อนว่าเราทำยังไงคือจะเป็นจำนวนคู่ นะครับการจะเป็นจำนวนคู่ได้ก็คือวิธีแรกจำนวนคี่บวกจำนวนคี่ คี่บวกจำนวนคี่ คือยังไงลูก หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเห็นไหม อะไรบ้าง สามบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบเห็นไหมเป็นคี่เป็นคี่บวกคี่เป็นคู่ไหมลูก นะหนูลองบวกดูจะเป็นคู่อีกวิธีหนึ่งจะเป็นจำนวนคู่คือ จำนวนคู่ บวกจำนวนคู่ ก็คืออย่างเช่นสองบวกสองเท่ากับสี่ หรือสี่บวกหกเท่ากับสิบเหมือนกันเห็นไหม นี่คือวิธีทำให้เป็นจำนวนคู่นะลองไปบวกดูมันก็จะตามนี้นะพวกนี้จำนวนคู่นะนี่คู่นี่ก็อะไรเหมือนกัน คู่โอเคไหมลูกคราวนี้เราก็มาดูวงล้อเลยวงล้อที่หนึ่งมีจำนวน เอ่อมีจำนวนคี่กี่วิธีหนึ่งกับสองเนี่ยจะเหมือนกันเห็นไหมลูกหนึ่ง สาม ไม่เท่าเจ็ด แปด หนึ่ง สาม ไม่เท่าเจ็ด แปดเพราะฉะนั้นจำนวนคี่ก็มีอะไร จำนวนคี่ก็มี ในวงล้อนะ จำนวนคี่ก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ส่วนจำนวนคู่ก็เป็นอะไรลูกจำนวนคู่ จำนวนคู่ ก็เป็นสอง สี่ หก แปด โอเคไหมนี่คือจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นถามว่าได้กี่วิธีพอได้กี่วิธีปุ๊บถ้าเราเอาคี่กับคี่ก็คือว่าเราก็แยกนะวิธีการทำก็คือว่าเอาจำนวนที่เป็นไปได้ตัวแรกคูณกับจำนวนที่เป็นไปได้วงที่สองวงแรกเนี่ยเป็นได้ถ้าหนูจะเอาจำนวนคี่ก่อนจำนวนคี่มีทั้งหมดกี่วิธี สี่วิธี วงแรกเพราะว่าเหมือนกันหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าจำนวนคี่วงที่สองก็เหมือนกันคือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็กี่วิธีเหมือนกันลูก สี่วิธีเหมือนกันสี่คูณสี่เป็นสิบหก คราวนี้จำนวนคู่มีกี่วิธีสอง สี่ หก แปดมีสี่ในวงแรกวงที่สองก็มีสี่วิธีเหมือนกันก็เป็นเท่าไหร่เหมือนกันลูกสิบหกบวกกันได้สามสิบสองเห็นไหมข้อนี้ตอบเท่าไหร่เลยสามสิบสองวงข้ออะไรลูกข้อที่สี่ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปข้อต่อไปกัน มามาดูข้อที่สิบแปดนะนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีน้ำหนักสี่สิบห้า หกสิบ หกสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสี่ x หกสิบห้า x ห้าสิบห้า ถ้าน้ำหนักเฉลี่ยของเรียนกลุ่มนี้มีค่าเท่ากับห้าสิบสี่แล้ว x มีค่าเท่าไหร่ เราจะมีสูตรนะลูกก็คือว่าน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ น้ำหนักน้ำหนักเฉลี่ยนะ การจะหาน้ำหนักเฉลี่ยก็คือเอาทำไมลูกน้ำหนักของทั้งหมดเลยผลรวมของน้ำหนัก ผลรวมของน้ำหนักคือเอาทุกคนมารวมกัน ของน้ำหนักนะ หารด้วยอะไรลูกหารด้วยจำนวนทั้งหมด โอเคไหม นะสูตรนี้ง่ายๆก็คือหาค่าเฉลี่ยแหละเอาทั้งหมดบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดคราวนี้ เราก็พอเราได้สูตรนี้ปั๊บเนี่ยหนูก็เอาค่าที่มีเนี่ยไปแทนนะคือไม่ต้องคิดอะไรมากทำตามสูตรเลย เขาน้ำหนักเฉลี่ยของกลุ่มนี้คือห้าสิบสี่เห็นไหมโจทย์บอกก็คือตรงนี้คือห้าสิบสี่เลย ผลรวมหนูก็ทุกตัวมาบวกกันเลยก็มีตั้งแต่สี่สิบห้าบวกหกสิบบวกหกสิบบวกห้าสิบสี่บวกห้าสิบเจ็ดบวกห้าสิบสี่บวก x บวกอะไรอีกมี x มีหกสิบห้า ก็มี x มีห้าสิบห้าอีกตัวหนึ่ง แล้วทั้งหมดหารด้วยทั้งหมดมีกี่ตัวลูกนับเลย นะนับเลยจะนับจากตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดสิบ โอเคไหมลูกมีทั้งหมดสิบเสร็จแล้วหนูก็แก้สมการธรรมดาเอาสิบย้ายไปคูณห้าสิบสี่ก็เป็นห้าสิบสี่คูณสิบ เท่ากับทั้งหมดตัวเลขเนี่ยหนูเอาทุกตัวมาบวกกันนะทุกตัวเนี่ยมาบวกกันที่เป็นตัวเลขนะ บวกกันมันจะได้เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบ ลองไปบวกดูนะครับส่วน x มีกี่ตัวลูก x มีสองตัว x บวก x ก็เป็น สอง x เห็นไหมเอาสิบย้ายไปคูณอันนี้บวกกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบใช่ไหมลูกเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบบวก สอง x แล้วแก้สมการไงก็เอาสี่ร้อยห้าสิบ ห้า ห้าร้อยสี่สิบเนี่ยตั้งแล้วก็เอาสี่ร้อยห้าสิบย้ายไปลบเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับ สอง x พอลบกันจะเหลือเท่าไหร่ลูกเก้าสิบเท่ากับ สอง x x เดียวก็คือเอาสองไปทำไมอีกหารเท่ากับ x เพราะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ลูก x ตอบเท่าไหร่เลย x ตอบสี่สิบห้า ข้อนี้ x ตอบเท่าไหร่สี่สิบห้าดูที่สี่สิบห้าข้อไหน สี่สิบห้าข้อที่หนึ่ง วงไปโอเคนะครับไม่ยากนะก็หนูก็รู้สูตรก็คือถ้าจำสูตรไม่ได้ก็คือมันเป็นการคิดค่าเฉลี่ยธรรมดาแหละ เห็นไหมครับอ่ะ นะสี่สิบห้า มาดูข้อที่สิบเก้านะครับในวันเปิดร้านอาหารอร่อยเป็นวันแรกร้านต้องการแจกรางวัลให้กับลูกค้าที่ชำระเงินค่าอาหารหนึ่งร้อยคนแรกโดยมีกติกาดังนี้นะครับ ก็คือกไก่แจกคูปองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ได้ลำดับที่ห้าสิบ สิบห้าหรือ เก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ดคือมันเป็นซีรีส์ห้าสิบ ห้า ยี่สิบเดาได้นะไปถึงหนึ่งร้อยอันนี้ก็เก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ดตัวต่อไปก็แม่เก้าคูณก็เป็นสามสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ไปเรื่อยๆหรือกรณีที่สองคือแจกเสื้อยืดหนึ่งตัวสำหรับลูกค้าที่ชำระบิลภายในเริ่มตั้งแต่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้าไปเรื่อยๆก็ต้องเป็นหกสิบ หกสิบห้านะถ้าอะไรเออหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบห้าแล้วไปเรื่อยๆคราวนี้มาดูว่าข้อไหนถูกต้องข้อที่หนึ่งนะโจทย์จะบอกว่าลูกค้าที่ชำระเงินค่าอาหารเป็นระดับที่เก้าสิบหก จะได้นะจากหนึ่งร้อยคนนะลูกจะได้รางวัลส่วนลบเอ่อเอ่อลำดับที่เก้าสิบหกก็คือจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราดูลำดับที่เก้าสิบหกนะลูกการจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีกรณีนี้เอาแม่ห้าหารได้ลงตัวเก้าสิบหกหารห้าไม่ลงตัวจบ โอเคไหมลูกหรือกรณีที่สองคือเก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ดเอาแม่เก้าหารได้ลงตัวอันนี้ก็เก้าหารได้ไม่ลงตัวเก้าสิบหกหารเก้าไม่ลงตัวอยู่แล้วอันนี้ก็ผิด ข้อแรกไม่ใช่ข้อสองลูกค้าชำระเงินได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือและเสื้อยืดเป็นจำนวนสิบคนคราวนี้ถ้าการจะได้เสื้อยืดนะหนึ่งถึงร้อยเนี่ยหนูดูดีๆกรณีขอไข่มีอะไรบ้าง ขอไข่ต้องเป็นเท่าไหร่ลูกสิบห้าก็เป็นสิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า เอ่อสี่สิบห้า หกสิบใช่ไหมบวกไปทีละสิบห้าเนี่ยบวกสิบห้า เห็นไหมบวกสิบห้าเพราะมันจะเพิ่มทีละสิบห้าคนต่อไปก็ต้องเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าแล้วก็บวกอีกสิบห้าก็เป็นเก้าสิบ เก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าซึ่งหนึ่งร้อยห้าเราไม่เอา เพราะว่ามันเกินจากหนึ่งร้อยจะกำหนดแค่หนึ่งร้อยคนแรกโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นกรณีที่สองลูกค้า จะมีทั้งหมดสิบคนเอาแค่กรณีแค่เสื้อยืดเลยและเสื้อยืดเลยมีแค่ได้กี่คนเสื้อยืดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนก็ดีไม่ใช่เพราะไงก็ไม่ถึงสิบคนอยู่แล้ว ข้อที่สามลำดับที่สามสิบหกจะได้เสื้อยืด ถ้าการจะได้เสื้อยืดต้องเป็นไปตามข้อขอไข่และตัวเลขต้องไปตามนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะไม่มีสามสิบหกในนี้เลยผิด ข้อที่สี่ลูกค้าชำระเงินลำดับที่เก้าสิบอ่าเนี่ยเก้าสิบ จะได้เสื้อยืดและได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ ตรงนี้ขอไข่กรณีนี้ได้เสื้อยืด ส่วนลงท้ายด้วยถ้าเก้าสิบลงท้ายด้วยเลขศูนย์เลขศูนย์ตรงนี้หารด้วยห้าสิบหารด้วยห้าลงตัวก็ถูกถูกทั้งกรณีที่กอไก่และกรณีที่ขอไข่เพราะนั้นข้อที่ถูกคือข้อที่สี่ คือได้ทั้งส่วนลดและเสื้อยืดโอเคนะครับ มาดูที่โจทย์ต่อข้อที่ยี่สิบ ครูสมชายให้สมหมาย สมศรีและสมหมายคนละร้อยยี่สิบเพื่อไปซื้อผลไม้ร้านเดียวกันสมศรีซื้อกล้วยสามหวีส้มโอสี่ลูกเงินหมดพอดีส่วนสมหมายซื้อกล้วยห้าหวีส้มโอหนึ่งลูกเหลือเงินห้าบาทโดยกล้วยทุกหวีราคาเท่ากันและส้มโอทุกลูกราคาเท่ากันโจทย์พิจารณาข้อใดถูกต้องวิธีการทำทำยังไงลูก ง่ายๆนะ เอ่อเราต้องแก้สมการคราวนี้เวลาแก้สมการครูชอบกำหนดสมการให้ง่ายๆอย่างเช่นกล้วยก็เราก็เลยเขียนว่ากล้วย กล้วยหวีละเท่าไหร่ หวีละ กอไก่บาทโอเคไหม ส่วนส้มโอ เราก็เขียนเลยส้มโอ ลูกละออ่านบาทโอเคไหมมีกล้วยกับส้มโอโอเคไหมครับเสร็จแล้วเราทำยังไง สมศรีก่อนเลยสมศรีเนี่ย สมศรีซื้อกล้วยเท่าไหร่ลูกสามกล้วย บวกกับสี่ส้มโอจะเท่ากับเงินร้อยยี่สิบ นะนี่คือโจทย์ให้มาอย่างนี้เลย ส่วนมีสมศรีแล้วก็สมอะไรลูกสมหมาย สมหมายโจทย์กำหนดว่าไงนะสมหมายกำหนดว่าถ้าเป็นห้าหวีห้าหวี ห้าหวีหนึ่งลูกเหลือเงินห้าบาทก็คือถ้ามีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าหวีคือห้าหวีคือห้ากล้วยกล้วยห้าหวีถูกต้องไหมกล้วยห้าหวีลบราคาส้มโอหนึ่งลูกคือลบออ่างคือส้มโอแค่หนึ่งลูกก็หนึ่งคูณออ่างจะเท่ากับเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ลูกห้าบาท โอเคไหมลูก สมการเราได้สองอันแล้วคราวนี้เราจะแก้ยังไงง่ายๆนะลูกเรามีออ่างอยู่เราก็ย้ายข้างมาก่อนเป็นร้อยยี่สิบ ห้าบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบห้าลบห้ากอไก่ห้าย้ายมาลบแล้วลบห้ากอไก่เท่ากับลบออ่างก็กลายเป็นออ่าง หรือพูดง่ายๆคือออ่างจะเท่ากับเท่าไหร่ลูกออ่างเท่ากับร้อยยี่สิบลบห้าก็เป็นร้อยสิบห้าลบห้ากอไก่โอเคไหมครับกรณีเราได้แล้วว่าออ่างคืออะไรจากสมการของสมหมาย อ่ะแล้วทำไงต่อเราก็เอาออ่างตรงนี้ไปแทนตรงนี้ง่ายๆนะครับวิธีการแก้สมการก็คือจากสามกอไก่ก็เป็นสามกอไก่บวกสี่แต่ออ่างมันมีค่าเท่ากับตรงนี้สี่คูณกับหนึ่งหนึ่งห้าลบห้ากอไก่ จะเท่ากับเงินร้อยยี่สิบโอเคไหม ที่ทำเราก็แทนเลยแล้วก็เข้าไปคูณธรรมดาสามกอไก่บวกห้าสี่ห้าสี่ยี่สิบทดสองสี่หนึ่งสี่เป็นหกสิบเป็นสี่ลบห้าสี่ยี่สิบกอไก่จะเท่ากับร้อยยี่สิบ โอเคไหมครับเสร็จแล้วก็ย้ายตัวแปรตัวแปรตัวเลขไว้ข้างเดียวกันก็คือสี่ร้อยหกสิบอยู่ข้างนี้ตัวเลขเอาไว้ข้างเดียวกันลบร้อยยี่สิบส่วนตัวแปรก็คือลบยี่สิบก็เป็นยี่สิบกอไก่บวกสามกอไก่ก็กลายเป็นลบสามกอไก่ลบอยู่ย้ายไปบวกบวกอยู่ไม่มีเครื่องหมายคือเครื่องหมายบวกนะย้ายไปลบ ไอ้นี่ลบกันเหลือศูนย์เหลือสี่นะเหลือสี่เหลือสาม สามร้อยสี่สิบเท่ากับสิบเจ็ดกอไก่ เพราะฉะนั้นกอไก่จะเท่ากับเท่าไหร่ลูกก็คือเอาสามร้อยสี่สิบด้านคุณสลับที่นะเอาสิบเจ็ดกอไก่ไปข้างนี้นะสลับที่ได้ปกติหารด้วยสิบเจ็ด กอไก่ก็เท่ากับสิบเจ็ด สอง สามสิบสี่ค่ากอไก่คือยี่สิบ พอได้กอไก่ยี่สิบเราก็ย้อนกลับไปหาออ่างนะออ่างออ่างเนี่ยคือเอาตรงนี้ย้อนกลับเข้าไปตรงนี้โอเคไหมลูกก็จะได้กลายเป็นว่าออ่างคือส้มโอเท่ากับหนึ่งหนึ่งห้าลบห้าคูณกับเท่าไหร่ลูกยี่สิบเพราะกอไก่คือยี่สิบก็เท่ากับหนึ่งหนึ่งห้าลบหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นส้มโอจะลูกละสิบห้าบาท เห็นไหมส้มโอลูกละสิบห้าบาท คราวนี้ข้อไหนถูกนะ กล้วย ก็คือกล้วยจะสูงกว่าส้มโอกี่บาทกล้วยมากกว่าส้มโอก็คือเอาราคากล้วยนะ กล้วยนะครูเขียนเต็มๆก่อนเลยนะลบส้มโอ ซึ่งกล้วยจะเท่ากับยี่สิบส้มโอคือสิบห้า ลบกันเหลือกี่บาทลูกห้าบาทคือกล้วยจะมากกว่าส้มโอห้าบาทตอบข้อไหนกล้วยมากกว่าส้มโอห้าบาท ก็คือราคากล้วยสูงกว่าส้มโอห้าบาทตอบข้อที่สอง แล้วข้อนี้ตอบสอง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปข้อต่อไป อ่ะมาดูข้อที่ยี่สิบเอ็ดตุ๊กตาหมีปิดราคาไว้แปดร้อยลดเหลือลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ตุ๊กตากระต่ายปิดไว้เก้าร้อยห้าสิบลดเหลือยี่สิบตุ๊กตาช้างปิดไว้เจ็ดร้อยยี่สิบลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีเงิน หนึ่งพันห้าร้อย จะเหลือเงินทอนน้อยที่สุดนะ จะต้องวางแผนซื้อยังไง เอาไม่เหลือเงินเลยเนาะ <laughs> จริงๆเราคนเราก็ต้องประหยัดเงินนะลูกนะ อ่ะไม่เป็นไรโจทย์ก็ให้มาอย่างนี้ก็แค่นี้ก็ตามนี้นะก่อน ปิดราคาไว้แปดร้อยลดไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ลดไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากลดไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากหนึ่งร้อยลดไปสิบก็เหลืออยู่เท่าไหร่ลูกเก้าสิบนะก็คือ ก็แปดร้อยลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเท่าไหร่ลูกเก้าสิบส่วนร้อยนะคิดเลขออกมาตุ๊กตาหมีจะเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ โอเคไหมลูกเจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วนตุ๊กตากระต่ายลดไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก้าร้อยห้าสิบ ก็คูณด้วยเท่าไหร่ลูกลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยเหลืออยู่แค่แปดสิบส่วนร้อยตุ๊กตากระต่ายก็จะกระต่ายนะจะเหลืออยู่เท่าไหร่ลูกเจ็ดร้อยหกสิบ ส่วนตุ๊กตาช้างเจ็ดร้อยยี่สิบลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยก็เหลือเก้าสิบห้าส่วนร้อย โอเคไหมลูกเก้าสิบห้านะเลขห้าโอเคเก้าสิบห้าส่วนร้อยนะ นะเห็นชัดไหมเลขเก้าสิบห้า ไม่เป็นไรนะเก้าสิบห้านะเก้าสิบห้า ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ลูกเลขที่เลขมาก็เหลือหกร้อยแปดสิบสี่เพราะน่าจะเหลือเงินทอนน้อยที่สุดก็จะต้องบวกกันได้มากที่สุดนะเก้าสิบห้านะ ก็จะต้องเอาเลขอะไรมาบวกกันมากที่สุดบวกกันคือสองตัวนี้บวกกันก็คือเอาหมีกับกระต่ายมาบวกกัน ก็เป็นตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตากระต่ายตอบข้อที่หนึ่งโอเคนะครับ